ยังจำกันได้ไหมครับเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับการข้ามทางม้าลายเรายังคงต้องเข้มงวดกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตทั้งตัวท่านเองและครอบครัวก็ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝั่งนะครับทั้งตัวของคนที่ขับรถเองก็ต้องดูสัญญาณการจราจรนะครับรวมทั้งดูทางข้ามทางม้าลายด้วยว่ามีจะมีคนข้ามหรือไม่คนข้ามเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นกันนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางวุฒิสภาสสสร่วมกับภาคีเครือข่ายเดินหน้าจัดกิจกรรมรณรงค์ทางม้าลายปลอดภัยครับหวังสร้างจิตสำนึกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับหยุดรถบริเวณทางม้าลายต่อเนื่องเป็นครั้งที่ห้าแล้วก็จะยื่นข้อเสนอในเชิงนโยบาย Smart City เมืองปลอดภัยคนปลอดภัยต่อผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหวังที่จะให้กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเป็นเมืองต้นแบบด้านความปลอดภัยบนท้องถนนครับ ตัวแทนเด็กนักเรียนและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการให้ความรู้เรื่องของการข้ามทางม้าลายการดูสัญญาณไฟป้ายจราจรโดยวิทยากรจากกองบังคับการตำรวจจราจรครับเนี่ยฮะเด็กๆมามากมายเลย เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมหยุดสูญเสียหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายความดีที่คุณทำได้ครั้งที่ห้าเพื่อรณรงค์หยุดรถทางม้าลายสร้างจิตสำนึกผู้ใช้รถใช้ถนนปลูกฝังคนรุ่นใหม่กระจายสู่วงกว้างแล้วก็เพื่อร่วมรำลึกครบรอบห้าเดือนการสูญเสียแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือว่าหมอกระต่ายนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เน้นย้ำการร่วมชะลอความเร็วลดการสูญเสียที่ทางข้ามทางม้าลายหน้าโรงเรียนโรงพยาบาลเขตชุมชนและตลาด โดยทางคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยประธานคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภานางสาวรุ่งอรุณลิมละหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคมสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสสส ร่วมด้วยตัวแทนจากองค์การอนามัยโลกและภาคีเครือข่ายร่วมกิจกรรมได้ยื่นข้อเสนอนโยบาย Smart City เมืองปลอดภัยคนปลอดภัยต่อทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้พิจารณาข้อเสนอแนะในประเด็นสามด้านนะครับก็คือด้านการบริหารจัดการโครงสร้างกฎหมายงบประมาณและเร่งรัดติดตามการพัฒนาระบบข้อมูลด้านอุบัติเหตุทางถนนให้ใช้งานได้เร็วขึ้นด้านมาตรการด้านถนนแล้วก็ทางม้าลายมาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ด้านการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยและความรับผิดชอบร่วมกันโดยเล็งเห็นว่ากรุงเทพมีความพร้อมครับ
มาในตอนสร้างทางม้าลายปลอดภัยหยุดอันตรายหน้าโรงเรียนนะคะซึ่งสื่อนี้จะส่งมอบให้กับสี่ร้อยสามสิบเอ็ดโรงเรียน
ที่จะเป็นต้นแบบในการสร้างการมีส่วนร่วม และบรรลุผลในการจัดการเรื่องนี้ให้เป็นแบบอย่างเมืองใหญ่ทั่วประเทศครับ
ในโดยสังกัด ทางท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยค่ะจะได้มอบหมวกนะคะ
วันนี้ได้กรุงเทพมหานครมาเป็นเจ้าภาพร่วมกับเรา แล้วที่น่าชื่นใจก็คือท่านได้รับปากกับพวกเราแล้วว่า ท่านจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ด้วยความตั้งอกตั้งใจของท่านผู้ว่านะครับ กรุงเทพมหานครจะเป็นเมืองที่มีความปลอดภัย พี่น้องประชาชนเดินข้ามทางม้าลายก็จะเป็นทางม้าลายที่มีความปลอดภัย แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ กรุงเทพมหานคร จะเป็นเมืองต้นแบบ ให้กับจังหวัดต่างๆทั่วประเทศแล้วที่สุดประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
ข้อเสนอที่ท่านกรุณานำเสนอมาเนี่ยมีแล้วไม่ใช่สามข้อนะฮะเพราะแต่ละข้อมีข้อย่อยอีกเยอะเลย <laughs> ผมว่ารวมแล้วสิบข้อต้องต้องเรียนเราเป็นข้อเสนอที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะผมเข้าใจว่ามีการวิเคราะห์มาอย่างละเอียด หลายข้อก็อยู่ในนโยบายเราแต่บางข้อที่ยังไม่อยู่เดี๋ยวเราไปปรับปรุงเพิ่มขึ้นผมว่าเราสามารถปฏิบัติได้ครับนอกเหนือจาก hard power คือการบังคับใช้กฎหมายแล้วเนี่ย soft power สำคัญคือการสร้างจิตสำนึกการรณรงค์ให้คนทำตามกฎหมายเพราะว่าเราไปไล่จับทุกคนไม่ไหวหรอกแต่การหยุดทางม้าลายถ้าทุกคนร่วมใจกันเป็นจิตสำนึกว่าต้องหยุดให้คนข้ามอันนี้คือสิ่งที่มีค่าที่สุด
ซึ่งการสูญเสียบนท้องถนนก็ยังเป็นปัญหาเร่งด่วนจากข้อมูลที่รวบรวมโดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด พบว่าในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายน มีคนเดินถนนในกรุงเทพเสียชีวิต ยี่สิบแปด ราย คิดเป็นร้อยละเก้าของผู้เสียชีวิตจากการข้ามถนนทั้งหมดนะครับ โดยกรุงเทพเองก็มีนโยบายเป็นเมืองน่าอยู่ปลอดภัยร่วมกับรัฐบาลโดยได้ตั้งเป้าลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลงครึ่งหนึ่งให้เหลือ สิบสอง คนต่อประชากรแสนคนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
หลายครั้งก็มีเสียงสะท้อน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ